ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมา ซื้อว่าทุกตัวแปรมาเลยเอามากดมาเลย ที่จริงเธอต้องเอามาทุกอันแหละนะจะได้จบทีเดียวไป copy คัดลอกแล้วไปไหนต่อ คัดลอกแล้วไปไหนต่อดี คัดลอกแล้วไปไหนต่อ
S S P S S.
เออเอส พี เอส เอส เนี่ยนะ ไปไหนต่อ อันนี้เธอถ่ายไว้นะ จะเอามาแชร์เพื่อนได้ ใครถ่ายไว้วันหลังส่งมาในกลุ่มแต่คุณจะรู้ว่าเขาพูดอย่างไรบ้าง มียัง อะอะไรนะ ไวไม่ทันเรา อ่ะ อันนี้คือข้อมูลเดิมที่เราวิเคราะห์กันครั้งที่แล้วใช่ป่ะ เราก็มาสามารถต่อได้เลย แต่ที่จริงเธอสามารถ copy มาตั้งแต่ต้นแล้วนะ อันนี้เธอต้องอยู่หน้า Data View นะ แล้วก็วาง ถึงถึงถึงมันก็มาเนี่ยมันขึ้น where เบอร์หนึ่ง where อะไรไม่รู้ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างแล้วเนี่ย เพราะครูถึงบอกว่าเธอต้องทำ mapping หมายเธอต้องมีมีตัวต้นฉบับไว้ดีๆว่าตัวไหนแปลตัวไหนคือตัวไหนนะ ตัวไหนคือข้อไหนนะ ถ้างั้นเธอจะงง อ่ะทีนี้ดูนะ สมมติว่า คุณจะเอาตัวแปรมาตัวหนึ่ง ตอนนี้มีสิบสองข้อ มีสิบสองข้อ มีสิบสองข้อ ตัวแปรเนี้ยมีสิบสองข้อ สิบสองรายการ แล้วก็มีสามด้าน ก็จะแปลว่า หมายความว่าไง แต่ละด้านเอามีสี่ข้อ แต่ละด้านมีสี่ข้อ แต่ละด้านมีสี่ข้อ อันนี้ทุกคนจะเข้าเท่ากันไหมไม่เท่านะ กลุ่มใครกลุ่มมันนะ แต่ละด้านมีสี่ข้อ นี้ไอ้ where หนึ่ง where สอง where สามเนี่ยถ้าเธอรู้ว่ามันคืออะไรก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดเธองงงงงเธอก็มาตั้งชื่อตัวแปรซะ
คือตัวแทน
เนี่ยตั้งชื่อตัวแปร
สนาม
หรือว่าด้านหนึ่งมีสี่ข้อ ด้านหนึ่งมีสี่ข้อ เธออาจจะตั้งว่า D คือด้าน ด้านอะไร ด้านหนึ่ง
หนึ่ง ดีหนึ่ง
D หนึ่ง ข้ออะไร ข้อหนึ่ง
อืม
ต่อไป D
หนึ่ง
สอง
อ่ะ
ข้อสอง D สาม ข้อสาม
ต้องเป็นดีหนึ่งข้อสอง
เออใช่เก่งมาก โอ้ยเธอเก่งนะเนี่ยไม่นั้นยังไม่ทันจบตอบเลยได้ไปแล้ว
ไม่จบเลยครับ
นะ ต้องดูนานๆเรา ทีสาม ทีหนึ่ง ครูก็เปล่าไม่ดูนั่นเอง ใช่ไหมแต่ว่าด้านหนึ่งมีสี่ข้อ
ครับ
ถ้าทำงี้เธอจะไม่งง ต่อไป D สองขีดหนึ่ง
สอง
แล้วก็ D สองขีดสอง
อืม
D สองขีดสาม
ชื่อ ลอง
D สองขีดสี่ มีสี่ข้อใช่ป่ะสี่ด้านใช่ป่ะต่อไป D อะไร
สาม
สามขีดหนึ่ง D สามขีดสอง D สามขีดสาม D สามขีด
สี่
สี่
บีสี่ขีดหนึ่ง
แต่ละด้านของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะแต่ที่คุณสมมติเท่ากันหมดวันนี้เราจะเห็นอย่างเงี้ยจะง่ายมีด้านนี่คือด้านที่หนึ่งมีสี่ข้อได้สองสี่สี่ข้อได้สามสี่ข้อ ซึ่งบางทีมันอาจจะมีสองข้อสามข้อห้าข้อได้นะอ่ะอันนี้คือตัวแปรที่หนึ่งมันตัวแปรอื่นๆนี่ยังยังยังไม่ได้โค้ดมันเลยนะยังไม่เปลี่ยนชื่อมันนะที่จริงเธอต้องไล่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะอ่ะทีนี้ที่บอกว่าเราต้องหาภาพรวมทีละด้านก่อน ภาพรวมทีละด้าน ด้านหนึ่งคุณต้องรวมต้องหาจาก ดี หนึ่งขีดหนึ่งถึง ดี หนึ่งขีดสี่เนี่ยรวมเป็นหนึ่งหนึ่งด้าน ดี สองขีดหนึ่งถึง ดี สองขีดก็รวมอีกหนึ่งด้าน ตัวที่สามก็อีกหนึ่งด้านงั้นจึงต้องสร้างตัวแปรใหม่จากจากทุกจากในแต่ละรายการอ่ะเริ่มกูจะสร้างตัวแปรด้านที่หนึ่งก่อนจากสี่ตัวนี้จะสร้างตัวแปรด้านที่หนึ่งจากมันมีสี่ตัวใช่ไหมจากสี่ตัวนี้
ความยาว
เริ่มจากเริ่มจากไหนเธอจำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆนะ transform transform แล้วก็ compute variable transform compute variable เสร็จแล้วเธออยากได้ตัวแปรตัวที่หนึ่ง ดี หนึ่ง ใส่ ดี หนึ่งเข้าไปตรงนี้ target variable จะเป็นตัวตัว ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ได้มาจากกี่ได้จากค่าเฉลี่ยจากสี่ตัว
ดีหนึ่งดี
เธอก็มาดูหาค่าเฉลี่ยกด all ตัวนี้ แล้วมาดูกันว่ามีค่าเฉลี่ยไหนข้างล่างเออต้องดูข้างล่างสิสอนมากเลยตรงนี้ดูข้างล่างกด all แล้วดูข้างล่างหรือถ้าเธอไม่กด all เธอก็มากดคำว่า statistical statistical มันก็จะมี mean ออกมาเห็นง่ายขึ้นใช่ไหม statistical แล้วก็ mean all ก็ได้นะแต่มันเยอะใช่ป่ะเธอก็เลือกหมวด statistical แล้วก็ mean พอ mean เสร็จแล้วเธอก็มาคลิกลูกศรตรงเนี้ยดึงเข้าไป mean ก็อยู่ตรงนี้แล้วมันก็ถาม mean อะไรจ้าในเครื่องหมาย ไหน mean ของอะไรบ้าง mean ของอะไรบ้างอ่ะของ ดี หนึ่ง ใส่เข้าไป แล้วคอมมาเอาไว้นะ แล้วก็ mean ของ ดี สอง คอมมาต้องมีคอมมาแล้วก็ ดี สาม แล้วคอมมาแล้วก็ double click ก็ได้มันก็เด้งไป ดี สี่ นะด้านที่หนึ่งประกอบด้วยตัวแปรสี่ตัวนะครับประกอบขึ้นจากตัวแปรสี่ตัว ใส่ทีละตัวไป ดู format รูปแบบมันนะ ชื่อมีแล้วก็ D หนึ่งขีดหนึ่งแล้วก็ต้องมีคอมมาแล้วก็ติดทันทีนะ ถ้าเธอไม่ติดมันก็จะไม่ทำงานให้เรา มันจะฟ้อง เสร็จแล้วเธอก็โอเค โอเคแล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวได้ดูไหนบ้าง
มันก็จะเกิดตัวแปรเนี่ยใช่ไหม ดี หนึ่ง ขึ้นมาหนึ่งตัว อันนี้คือตัวแปรภาพรวมด้านที่หนึ่ง
ครับ
เห็นป่ะ พอไปด้านที่สองทำไง เริ่มจากไหน
Transform
transform transform
Compute variable
เธอก็ดัดจริตแต่ transform เนี่ยนะ transform transform นะ transform นะ แล้วก็ต่อไหน
Compute variable
compute variable อ่ะเสร็จแล้วด้านที่สองคืออะไร
ดีสอง
ดี สองเออเก่งใช้ได้ ดี สอง ดี สอง มี D อะไร ดี สอง หนึ่ง เธออาจจะไม่ไม่เรียกทีละตัวก็ได้เธอแก้ตัวนี้ก็ได้ ดี สอง หนึ่ง
ดีสองสอง
ดี สอง สอง ดี สอง สาม แต่เธอต้องระวังเครื่องหมายเครื่องหมายวรรคตอนย้ายมันกระเด้งนะคือว่ากระเด้งปุ๊บเงี้ยมันก็จะด่าเราทันที
ครับ อ่า
เออพร้อมที่จะ อ่ะ โอเค
ทำภาพเป็นเรื่องไว้ผมรู้เรื่องเอง
ปุ๊บ
มาแล้ว
มาอย่างนี่ไงมันก็มา ดี สอง ดี สอง เกิดจากสี่ตัวใช่ป่ะ ต่อไป ดี สาม ทำไง เหมือนเดิมคือไง transform แล้วก็ไป รู้สึกเธอมัน เอาเต็มที่ trans แล้วก็ compute แล้วก็เหมือนเดิมเธอจะเปลี่ยนเป็น ดี สาม หนึ่ง หรือว่าเธอจะค่อยๆคลิกใส่ทีละตัวก็ได้ เอาค่อยๆคลิกก็ได้อ่ะ เปลี่ยนไปวิธีการเรื่อยๆอ่ะ ดี สาม หนึ่ง ก็ต้องคอมมานะ ดี สาม สอง คอมมา ดี สาม สาม คอมมา ดี สาม สี่ คอมมา เสร็จแล้วก็โอเค เออ จอไม่เปลี่ยนปุ๊บมันบอกยังไม่เปลี่ยนนะ ดี สาม โอเคจบ อ่ะ ตอนนี้มันก็เกิดตัวแปร ด้าน ตัวแปรด้านกันแล้วสามด้าน สามด้าน อีกตัวแปรหนึ่งคือตัวแปรภาพรวม ภาพรวมทั้งหมด ภาพรวมทั้งหมดก็ทำเหมือนเดิม analyze เอ้ย transform transform compute แล้วก็ใส่หมดทั้งหมดกี่ตัว ภาพรวมไม่ใช่เอาค่าเฉลี่ยทุกอันมาเฉลี่ยนะ ต้องหาจากภาพรวมทุกตัวนะ ต้องจากอะไร ดี หนึ่ง คอมมา
ถูกป่ะ
D สอง คอมมา D สาม คอมมา D สี่ คอมมา D ห้า คอมมาเอ้ย D สองหนึ่ง คอมมา
สอง
D สองสอง คอมมา D สองสาม คอมมา D สองสี่ คอมมา ผิดหรือถูกลองดูกัน D ตรงนี้คืออะไรภาพรวมใช่ไหม ภาพรวมตัวแปรเราชื่ออะไรล่ะ หรือว่า ความเชื่อ
ดีดี
อะไรนะ
ดีดี
อี ดี อ่ะ อี ดี อี ดี ย่อมาจากอะไร
Education
อี ดี แหละ อะไรออกกัน อี ดี ปุ๊บ ว่าย่อมาจากความไม่ดีนะ โอ๊ย อ่ะเพราะฉะนั้นเธอก็จะมีเนี่ยด้านหนึ่งด้านสองสามและด้านภาพรวม เห็นป่ะ ด้านภาพรวม นั้นเราจะทำตารางที่หนึ่งกันเลย ตารางที่หนึ่งอ่ะเธอเปลี่ยนเปลี่ยนชีตใหม่
อ่ะกด
เปลี่ยนชีต